คุณแม่ท้องแฝดนะคะทำยังไงนะคะ ให้ลูกทั้งสองคนหนักคนละสามกิโลนะคะ คุณแม่จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ที่คุณแม่กินทุกวันเลยค่ะ นั่นก็คือโปรตีนค่ะ นี่นะคะเป็นโปรตีนแบบเวเมก้าเป็นโปรตีนพืชนะคะจากถั่วลันเตาสีทองตัวนี้แม่กินตั้งแต่ท้องแรกๆเลย เวลาชงก็หนึ่งช้อนแบบนี้นะคะ ได้โปรตีนยี่สิบกรัมค่ะ ชงง่ายมาก คนแป๊บเดียวละลายเลย จะชงกับน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ ตัวนี้นะคะ กินแล้วไม่ไม่ค่อยลงแม่นะคะ ดูแขนแม่แม่ยังแขนเล็กอยู่ แล้วก็ หน้าก็ยังไม่ลง ขาก็ยังไม่ลงนะคะ ลงแต่ ลงแต่พุง นี่ค่ะ ลงแต่ท้องของแม่เลยนะคะ นี่กินแล้วก็ไม่อ้วนค่ะ ลองซื้อแบบทดลองก่อนก็ได้นะคะ ว่าชอบหรือเปล่าก็จะเป็นแบบซองเล็กแบบนี้ แต่ถ้าคุณแม่คนไหนที่แบบติดใจแล้วก็คือซื้อเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ได้สามชิ้นประหยัดกว่านะคะ นี่ค่ะ อืม มีแม่ๆนะคะทักเข้ามาเยอะมากว่า คุณแม่ท้องใหญ่มากทำไมท้องไม่แตกเลยนะคะ น้ำหนักแม่ขึ้นมา ยี่สิบหกกิโลค่ะ นี่นะคะ สามตัวนี้ เดี๋ยวจะทาให้ดู อันนี้จะหมดแล้วค่ะ เหลือนิดเดียว ใช้จริงนะคะ ทาครีม นี่ แล้วค่ะ